Great Wall Motor Tank 300 ตัวไฮบริดลดราคาครึ่งล้าน ฟังไม่ผิดครึ่งล้านกันเลยแบบโหดเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวเรื่องของการลดราคาการปรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันนี้ต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะฮะลดกันทีละครึ่งล้านเพื่อนสมาชิกครับ Great Wall Motor Tank 300 ตัวไฮบริดนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าลดราคาโหดขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเขาลดกันยังไงบ้างนะครับพามาดูราคาแท้ง300 ตัวไฮบริดนะฮะเพื่อนสมาชิกครับณปัจจุบันนะจริงๆแล้วแท้ง300เนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นดีเซลนะครับตัวนี้ฮิตแบบสุดๆเลยนะครับแต่วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของแท้ง300 ตัวที่เป็นไฮบริดนะครับตัวนี้ก็จะใช้เครื่องที่เป็นไฮบริดนะครับราคาปรับลดแบบโหดเพื่อนสมาชิกครับเดิมทีถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่ 1,649,000 บาทสำหรับตัวแท้ง300 HEV ตัวโปรนะฮะราคาณปัจจุบันนะครับเหลือเพียงแค่ 1,179,000 บาทนะครับราคาต้องบอกว่าโหดขั้นสุดนะฮะถ้านับส่วนลดนะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตัวโปรนะฮะส่วนลดมากถึง 470,000 บาทโอ้โห 470,000 บาทเพื่อนสมาชิกครับตีซะว่าเกือบครึ่งล้านเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับตัวโปรนะครับแต่เขามีลดอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่เป็นตัวท็อปสูงสุดอันนี้เกิน 500,000 กว่าบาทเลยนะครับเกินครึ่งล้านเลยสำหรับตัว Great Wall Motor Tank 300 ตัว HEV ตัว Ultra นะครับเดิมทีราคา 1,799,000 บาทตอนนี้ได้รับส่วนลดลงไปนะครับราคาจะเหลือเพียงแค่ 1,279,000 บาทเท่านั้นนะครับเหลือ 1.2 ล้านคุณสมาชิกครับถ้านับส่วนลดครั้งนี้นะฮะ Great Wall Motor Tank 300 ตัว Ultra เนี่ยราคาส่วนลดมากถึง 520,000 บาทโอ้โหคุณพระนะฮะลดกันทีละครึ่งล้านเลยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครสนใจแท้ง300 ตัว HEV นะฮะโชว์รูมใกล้บ้านนะครับรีบไปสอบถามได้เลยเพราะว่าเขาบอกว่ามีจำนวนจำกัดแบบสุดๆเลยนะครับแต่ย้ำอีกทีนึงนะฮะไอ้โปรโมชั่นนี้นะครับคือโปรโมชั่นของตัว HEV หรือว่าตัวไฮบริดนะครับราคาแบบโหดนะฮะราคาเหลือล้านต้นๆเท่านั้นซื้อแบบไหนก็น่าจะคุ้มสุดๆแน่นอนนะครับมาดูสเปคเบื้องต้นนะครับทางด้านของ Great Wall Motor Tank 300 นะครับตัวที่เป็น HEV นะครับจุดเด่นแน่นอนนะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาเป็นเครื่อง HEV หรือว่าเครื่องไฮบริดนะครับขุมพลังนี้ต้องบอกว่าโหดขั้นสุดเพื่อนสมาชิกครับถ้าใครอยากได้รถแบบสุดโหดแรงๆนะครับมาเลย Great Wall Motor Tank 300 HEV เป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบขนาด 2.0 ลิตรนะครับใส่เทอร์โบแปรผันมาให้ด้วยนะครับทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ด้วยนะครับแรงม้าให้พละกำลังสูงสุดมากถึง 350 แรงม้าโอ้โหแทบบินนะฮะเพื่อนสมาชิกครับ350 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 616 นิวตันเมตร จับคู่มาพร้อมกับเกียร์ 9 สปีดนะครับ โอ้โห นี่คือความโหดของแท้ง 300 HEV นะครับ แล้วราคาประมาณนี้ฮะส่วนลดครึ่งล้านเนี่ย ไม่ได้ขายเฉพาะตัวรถนะครับ ของแถมก็เยอะเหมือนกันนะครับมาไล่เรียงดูจากของแถมด้วยนะครับ ทางด้านของ Great Wall Motor Tank 300 นะฮะ ของแถมก็เพียบเลยนะครับ รับประกันคุณภาพตัวรถหรือ warranty นาน 5 ปี หรือว่า 150,000 กิโล รับประกันแบตเตอรี่นะฮะไฮบริดนาน 8 ปีนะครับ หรือว่า 180,000 กิโล และก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 5 ปี หรือว่า 150,000 กิโลนะครับ ราคานี้มีจำนวนจำกัดแบบจริง ๆ เลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับ HEV Tank 300 นะครับ แล้วพาเพื่อนสมาชิกมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับไหนๆก็พูดถึงแท้ง 300 แล้วนะครับ มาพูดถึงด้านของแท้ง 300 ดีเซลกันดูนะครับแท้ง 300 ดีเซลณปัจจุบันเนี่ยเป็นรถที่ร้อนแรงมากๆนะครับยอดจองถล่มทลายมากในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับณปัจจุบันเริ่มจะมีส่งมอบกันแล้วนะครับแล้วรถจริงๆเนี่ยวิ่งอยู่บนถนนสวยมากเพื่อนสมาชิกครับค่อนข้างจะเท่แบบมากๆแล้วราคาเนี่ยบอกว่าโอ้โหราคากระชากวิญญาณจริงนะครับจากทางด้านของช่วงงานมอเตอร์โชว์ตอนนั้นเขามีโปรโมชั่นนะฮะราคาเริ่มต้น 900,000 ไปปลายๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้ณปัจจุบันนี้นะครับราคาก็จะปรับเป็นราคาปัจจุบัน แต่ถึงแม้ราคาปัจจุบันจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ราคาก็ยังน่าใช้อยู่นะครับมาดูราคาของแท้ง 300 ตัวที่เป็นดีเซลกันนะครับทางด้านของแท้ง 300 ดีเซลเนี่ยตัวเริ่มต้นณปัจจุบันนะครับราคาปรับเป็นราคา 1,029,000 บาท ซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหราคานี้ไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่เลยนะครับขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นล้านกับเศษๆนะฮะประมาณ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วมาดูตัวรองท็อปนะครับตัว Ultra เนี่ยราคา 1,179,000 บาทนะครับอันนี้คือตัว Ultra รองท็อปตัวที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับแล้วก็ตัวท็อปสูงสุดคือ Ultra ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวนี้เป็นดีเซลนะครับราคาที่ 1,279,000 บาท โอ้โห นี่จัดว่าเป็นรถกลุ่ม PPV ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดประเทศไทยเราแน่นอนนะครับนี่ราคาเปิดตัวมาแบบนี้นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าโหดจริงๆ แล้วขนาดตัวของจริงก็เทพจริงๆนะครับอันนี้คือสรุปแบบนี้นะครับตัว HEV ณปัจจุบันนะฮะตัวที่เป็นไฮบริดราคาณปัจจุบันเหลือเพียงแค่1,100,000 บาทเท่านั้นนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นตัวดีเซลนะครับราคาปัจจุบันก็จะเพียงแค่1 ล้านกับหลักหมื่นเศษๆเท่านั้นนะครับโอ้โหราคากระชากวิญญาณจริงนะครับแล้วไหนๆก็ไหนๆพาเพื่อนสมาชิกมาดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับไล่เรียงภายในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้คือเดือนนี้แหละครับมีการปรับลดราคาของรถหลายรุ่นมากๆนะครับวันนี้จะพามาดูเป็นรถตัวอย่างบ้างนะครับก็เริ่มต้นจากที่ทางด้านของนิสสันอเมร่านะครับนิสสันอเมร่าเนี่ยราคาเริ่มต้นณปัจจุบันนะครับมีโปรโมชั่นราคาที่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทสำหรับนิสสันอเมร่าตัว EL นะครับถ้าใครสนใจนะครับสอบถามด้านหน้าโชว์รูมได้เลยนะครับแต่ย้ำเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับโปรโมชั่นนี้จนถึงสิ้นสุดมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับแต่รอดูแล้วกันนะครับในช่วงกรกฎาคมเนี่ยถ้ามีการปรับโปรโมชั่นเดี๋ยวจะมานำเสนอในครั้งถัดไปนะครับแล้วก็มาดูรุ่นถัดมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือวู่หลีบิงโก EV นะครับตัวนี้เปิดตัวยังไม่ลดราคานะครับแต่เป็นตัวประกอบไทยเลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 199,000 บาทนะฮะราคาถูกมากๆ แล้วก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือวูหลิง Air EV นะครับราคาเดิมที่ 465,000 บาท ตอนนี้ปรับลงมาเหลือเพียงแค่ 339,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับเพิ่งออกสีใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือ Ora Good Cat Ora Good Cat ออกสีใหม่นะครับเรียกว่าสี Cool White นะครับเป็นสีขาวแบบเท่นะครับล้อดำโหดๆเลยนะครับแล้วก็มี Soul Blue ด้วยนะครับเป็นสีแบบโหดๆนะครับเป็นสีฟ้าโหดๆราคายังเริ่มต้นโหดเหมือนเดิม 599,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับก็คือทางด้านของ Dolphin นะครับ Dolphin เนี่ยราคาเริ่มต้น 490,000 อยู่แล้วนะครับเขาออกสีใหม่ล่าสุดมาแล้วด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ช่วงนี้โอ้โหโปรโมชั่นส่วนลดของแจกของแถมเยอะแบบสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็มาดูการลดราคาอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ MGEP นะครับ MGEP Plus เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าลดราคาแบบโหดเพื่อนสมาชิกครับเดิมทีถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ 771,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ MGEP นะครับราคาเหลือเพียงแค่ 469,900 บาทเท่านั้น ต้องบอกว่า MGEP Plus นี่เป็นรุ่นที่ปรับลดราคาแบบสะเทือนโลกจริงเพื่อนสมาชิกครับรถมือใหม่ป้ายแดงมารถ EV ซะด้วยรถอเนกประสงค์ด้วยราคาเหลือ 400,000 กลางๆเท่านั้น มีจำนวนจำกัดนะครับถ้าใครอยู่ใกล้โชว์รูม MG รีบๆไปดูเลยนะครับแล้วก็พาไปดูทางด้านของเนต้าสักนิดนึงแล้วกันนะครับทางด้านของรถเนต้าณปัจจุบันมีการปรับลดราคาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ลดที่ Official นะครับไม่ได้ลดแต่เป็นทางการนะครับแต่ dealer เนี่ยหลายๆเจ้าเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับราคาถือว่าถูกแบบมากๆเริ่มต้นจากทางด้านของ Neta V2 นะครับ Neta V2 เนี่ยราคาเห็นแวบๆนะครับราคา 200,000 ไปปลายๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะหมดก็ยังแล้วนะครับแต่ณปัจจุบันนะฮะก็ยังคงมีอยู่ทางด้านของตัวโปรโมชั่นราคาประมาณ 300,000 กว่าบาท ราคาก็ยังถือว่าน่ามองนะครับแต่ทางด้านของเนต้าเนี่ยเพื่อนสมาชิกจะไปต้องตัดสินใจเองนะครับอันนี้นำเสนอเฉพาะราคาเท่านั้นนะครับแล้วก็มี Neta X ด้วยนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับมีโปรโมชั่นนะฮะส่วนลดของแจกของแถมเพียบเลยนะครับราคาลงสต็อกอยู่ที่ 570,000 บาทสำหรับ Neta X นะครับราคาเต็ม 700,000 กว่าบาทนะครับแต่ก็ยังพอมีเหลือน่าจะยังเหลืออยู่นะครับราคา 570,000 ลองสอบถามได้หลายโชว์รูมได้หลาย dealer ดูนะครับว่าราคาณปัจจุบันน่าสนใจขนาดไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้พามาไล่เรียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้ามีรถรุ่นไหนราคาอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเล่าในวันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ